ทุกคนคะรู้ไหมว่าเตาแก๊สมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทต่างกันยังไง
เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังครับ
ไปกันค่ะ
เอาละครับคุณเจี๊ยบเตาแบบแรกนะครับจะเป็นเตาแก๊สแบบตั้งโต๊ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่แบบนี้เลยจะเป็นเตาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
ใช่ ทุกบ้านจะต้องใช้แบบนี้ส่วนใหญ่
ใช่ใช่ครับแล้วบ้านคุณเจี๊ยบนี่ใช้เตายังไงครับผม
ใช้เตาแบบเตาฟู่ๆอยู่เลย
อ๋อเตาฟูๆอยู่เลยเหรอครับผมได้ครับ
ใช่ต้องมาหาซื้อใหม่แล้ว
ครับผมจะมาอธิบายนะครับว่าเตาแก๊สแบบตั้งโต๊ะเนี่ยข้อดีคืออะไรนะครับหนึ่งก็คือราคาประหยัดมากครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ นี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมสองก็คือเคลื่อนย้ายง่ายครับผมสะดวกครับผมไม่ว่า
เคลื่อนย้ายง่ายอ๋อ
คุณเจี๊ยบจะเปลี่ยนที่แคมปิ้งหรือว่าเอาเอาเตาแก๊สเนี่ยออกจากครัวไปที่อื่นนะครับก็ทำได้ง่าย
ค่ะ อ๋อ ยกไปได้ง่ายๆเลย
ใช่ครับผมแต่ว่าต้องยกถังแก๊สเข้าไปด้วยนะครับผมอ่าครับผม
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ แล้วไปดูเตาแบบถัดไปดีกว่า
ได้ครับผม ครับเตาแบบที่สองนะครับคุณเจี๊ยบก็จะเป็นเตาแก๊สแบบฝังเคาน์เตอร์นะครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นแบบฝังเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะก็คือเราจะต้องมีเคาน์เตอร์ก่อขึ้นมาก่อน
ใช่ครับผม อืม ถูกต้องครับผม
แล้วก็เอาเตาฝังลงไป อ่ามันดียังไงเอ่ยแบบ
ครับผมอ่า มันจะมีความสวยงามครับอ่าจะดู
ค่ะ
modern ขึ้นเหมาะกับครัวสมัยใหม่นะครับและที่สำคัญเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากเลยครับเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยจะเป็นกระจกครับนิรภัยเนาะแล้วก็สามารถใช้น้ำยาหรือว่าน้ำเปล่าเช็ดทำความสะอาดได้เลยครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเตาแก๊สแบบฝังเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับสมมตินะครับว่าคุณเจี๊ยบกำลังทำอาหารอยู่ต้มมาม่าก็ได้เนาะ
อืม อืม ค่ะ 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 อ่าค่ะ
ครับเกิดคุณเจี๊ยบติดซีรีส์ต้มมาม่าทิ้งไว้ลืมแล้วก็ไปดูซีรีส์อ่ากำลังนั่งร้องไห้อยู่อินกับพระเอกอยู่อะไรเงี้ยครับใช่มาม่าก็เดือดแล้วทีนี้เนี่ยน้ำก็ล้นออกมาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเตาแก๊สแบบฝังเนี่ยถ้าเกิดน้ำล้นออกมาทำให้เปลวไฟมันดับเนี่ยเขาจะตัดการทำงานทันทีครับเพราะฉะนั้นแก๊สก็จะไม่รั่วครับผมอ่า
ลืมไปเลย อ่าค่ะ เออมาม่าก็ อ่าค่ะ อ๋อ อ๋อ ก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหมคะก็คือตรงนี้มันจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ
ใช่ครับผมครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับจะมีระบบ safety ครับผมครับนอกจากสวยและยังปลอดภัยอีกด้วยนะครับผมอ่าครับ
อืม ดีมากเลยค่ะ นอกจากเตาสองแบบนี้แล้วมีแบบไหนอีกไหมคะ
ครับก็ยังมีอีกแบบหนึ่งครับคุณเจี๊ยบเดี๋ยวเราเราไปดูกันนะครับผมอ่าไป
ไปกันค่ะ
ครับ อ่าครับคุณเจี๊ยบอันนี้จะเป็นเตาแบบที่สามนะครับซึ่งจะเรียกว่าเตาไฟฟ้านะครับผม
ค่ะ อันนี้คือเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะจะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนสองเตาเมื่อกี้เพราะว่าหัวมันจะแบบเป็นหัวแบบอย่างนี้ก็คือหัวไฟฟ้า
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะไม่มีแก๊สนะครับมีแต่ความร้อนนะครับซึ่งเตาไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับอ่าครัวเบาที่ไม่ต้องการทำอาหารแบบอ่าให้มีกลิ่นฉุนให้มีควันเยอะนะครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า พวกสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้ทำสเต็กได้ไหม
ใช่แล้วครับผมครับ ใช่ครับชาบูก็ได้นะครับผมอ่า
เบาๆน่า
แล้วก็คุณเจี๊ยบสังเกตไหมครับว่าแต่ละหลุมเนี่ยก็จะมีขนาดไม่เท่ากันครับผมอันนี้แล้วแต่เราเลยว่าสมมติว่าเราต้องการทำชาบูเราอาจจะใช้ภาชนะที่ใหญ่หน่อย
ค่ะ อ่าค่ะ อ๋อ
ครับก็เลือกหัวเตาได้ครับผมครับ
ก็แล้วถ้ากินชาบูตรงนี้จะกินยังไงอะกินคนเดียวเหรอ
ก็ต้องกินสองคนครับถึงจะอร่อยครับ
ก็มายืนกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่า
แล้วก็กินชาบูกันตรงเตาแก๊สนะคะทุกคน
ครับ ถ้าจะกินชาบูนะครับเราก็จะมีเตา ไฟฟ้าแบบพกพานะครับอ่าขนาดเล็ก้
โอ้ยนี่พกพาไปกินที่อื่นก็ได
ไปกินที่ไหนก็ได้ครับผม
ไม่ต้องยืนกินหน้าเตาแล้วนะคะทุกคน
เอาไปกินนอกบ้านก็ได้นะครับอ่าใช่ครับ
อ่า ดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเตาแบบ
ครับ
ถัดไปดีกว่า
ได้ครับผมไป
ไปกันค่ะ
ครับ
และนี่คืออีกหนึ่งเตาที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับคุณเจี๊ยบอันนี้จะเรียกว่าเตาแก๊สแบบ free stand นะครับ
Freestand อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม ก็คือจะมาพร้อมกับเตาอบอยู่ในตัวเลย
อืมจะต้องมีทั้งแบบ
ครับ
คือยังไงก็ต้องมีเตาอบเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ครับผมอันเนี้ยจะประหยัดพื้นที่ได้มากๆเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีสองระบบให้เลือกนะครับว่าจะใช้แก๊สหรือว่าใช้ไฟฟ้านะครับผมอ่า
ค่ะ อุ๊ย เลือกได้สองแบบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดีจังเลยค่ะ
อ่าบางคนไม่อยากใช้แก๊สเนาะกลัวแก๊สหมดอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ใช้ไฟฟ้าใช่ครับผมฮะ
อ่ะ ก็ใช้ไฟฟ้า อ๋อ เพราะว่ามันเป็นเตาอบในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงใช้ไฟฟ้าได้
ใช่ครับผมอ่าอันเนี้ย
อ๋ออันนี้เหมาะกับบ้านแบบไหน
อันนี้จะเป็นครัวครัวฝรั่งเนาะส่วนใหญ่เขาจะเป็นนิยมแบบ
ค่ะ
stand alone กันครับผมฮะ
อืมย้ายง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ย้ายง่ายประหยัดพื้นที่ครับผมไม่ต้องเอาเตาอบไปเสียบในเคาน์เตอร์ครัวเลยครับผมฮะ
อืม อืมสะดวกมาก ๆเลย
ครับอีกทั้งยังมีหัวเตาแก๊สสี่หัวด้วยครับผม
สี่หัวเลย
ใช่ครับผมครับ
ใครชอบก็แวะมาดูได้ที่ Home Sukkapan นะคะ
ครับ
ใครที่กำลังมองหาเตาแก๊สนะคะ อย่าลืมนะมาหาพี่โหน่งนะคะ
ได้ครับที่ Home Sukkapan เนี่ยเรามีเตาแก๊สทุกประเภทที่เราพูดถึงมานะครับแล้วก็มีแบบให้เลือกหลากหลายด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบเตาแก๊สแวะมาช้อปปิ้งที่ร้านเราได้เลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบกับพี่โหน่งก็ลาไปแล้วนะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับเชิญมานะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย